แจ้งไปดิ
น้ำไปน้ำ ปล่อยน้ำมาเอา เฮ้สายสายมีข้างขวา ปล่อยกันฝั่งนี้
เกิดเหตุจากร้านไก่ป๊อปร้านไก่ป๊อปเป็นไฟทอด เกิดเหตุก็คือน้ำมันมันล้นออกมาจากกระทะทำให้เกิดประกายไฟค่ะแล้วเขาน่าจะใช้น้ำในการดับมันทำให้ไฟโหมขึ้นข้างบน ค่ะแล้วเขาก็วิ่งไปเอาถังดับเพลิง ค่ะซึ่งหนูก็บอกหนูเกณฑ์คนออกให้หมดค่ะหนูเกณฑ์ออกหมดแต่ยังมีบางส่วนที่ห่วงของค่ะหนูก็เลยบอกเขาว่าให้ออกมาก่อนห่วงชีวิตก่อนแล้วถังดับเพลิงมีแค่สองค่ะนายกมันเลยไม่ทันไม่ทันจริงๆหนูก็เลยตะโกนวิ่งหมดเลยค่ะวิ่งให้คนออกก็เลยไม่ทัน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ออกด้านนอกตัวอาคาร เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับก็ เจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันนะครับ เพลิงลุกไหม้นี่เราขายอยู่อยู่ช่วงไหนครับ
อยู่ช่วงนี้ค่ะอาคารสองค่ะ
ครับ ขายเกี่ยวอะไร
ผลไม้ค่ะพี่
อ่าแล้วแล้วไฟเพลิงลุกไหม้มันจากยังไงฮะ
มันวิ่งมันมาจากร้านไก่ทอดอะค่ะพี่แล้วก็ขึ้นร้านเสื้อผ้าร้านเครื่องสำอางในโลมาเลยพี่มันก็ไฟมันกระลัดวงจรอะค่ะ
อ๋อก็คือไฟลุกจากที่ร้านเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นหลังคา
ใช่ค่ะ
อืม ใช้ใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีที่มันเลอะมันลามมาหาเรา
ห้านาทีแค่นั้นนะพี่
แต่ในเบื้องต้นในเรื่องของการบาดเจ็บ ตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับ ไม่มีบาดเจ็บเพราะว่าเนื่องจากเป็นตลาดตอนเกิดเหตุ ได้ซักถามพยาน ใกล้เคียงในที่เกิดเหตุก็ได้ทราบว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดที่ ร้านที่ทอดทอดไก่นะครับอาจจะมีในเรื่องของถังแก๊สหรือสายแก๊สมันรั่ว รั่วแล้วคงเกิดประกายไฟก็เลยเป็นจุดต้นกำเนิดอยู่ใกล้ๆจุดที่ที่เราอยู่ ดูพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้ก็ควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจก็ทำ ทำการจัดเรื่องการจราจรนะสัญจรแต่บังเอิญว่าเป็นพื้นที่ปิดอยู่ด้านในก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร